สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูแอร์เช่นเคยนะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะเมื่อวันพุธนะคะคุณครูแอร์สอนในเรื่องของภาษาถิ่นเหนือไปสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแอร์จะมาสอนในเรื่องของภาษาถิ่นอีสานค่ะ ภาษาถิ่นอีสานของประเทศไทยนะคะมีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาที่พูดที่ใช้กันในประเทศลาวค่ะแต่ภาษาถิ่นอีสานนะคะก็ยังถือว่าเป็นภาษาถิ่นของประเทศไทยค่ะซึ่งเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารนะคะอยู่ในจังหวัดต่างๆของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะยกตัวอย่างเช่นสกลนครหนองคายนครพนมขอนแก่นอุดรธานีอุบลราชธานีร้อยเอ็ดเลยชัยภูมิมหาสารคามกาฬสินธุ์เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูความแตกต่างของการใช้ภาษาถิ่นค่ะอันนี้นะคะเป็นตารางเปรียบเทียบความแตกต่างของเสียงค่ะภาษาไทยมาตรฐานนะคะคำว่าช้างภาษาถิ่นอีสานนะลูกจะพูดว่าสร้างซึ่งเปลี่ยนเสียงชอช้างนะคะเป็นซอโซ่ค่ะภาษาไทยมาตรฐานนะคะคำว่าเรือภาษาถิ่นอีสานนะคะจะพูดว่าเฮือเปลี่ยนเสียงรอเรือเป็นฮอนกฮูกค่ะภาษาไทยมาตรฐานนะคะคำว่าวัวภาษาถิ่นอีสานนะคะจะพูดว่างัวเปลี่ยนเสียงวอแหวนนะคะเป็นงองูค่ะ คำบางคำนะคะเมื่อนำไปใช้ในแต่ละท้องถิ่นจะมีความหมายแตกต่างกันค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่าจ่อค่ะภาษาไทยมาตรฐานนะคะเป็นคำกริยาหมายถึงเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเข้าไปใกล้หรือเกือบจดสิ่งนั้นค่ะแต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นอีสานนะคะจะเป็นคำนามค่ะหมายถึงภาชนะสารชนิดหนึ่งนะคะรูปร่างอย่างกระด้งค่ะมีไส้สารนะคะเป็นช่องโคล้งอยู่ภายในใช้เลี้ยงตัวไหมค่ะ ยกตัวอย่างภาษาอีสานค่ะมะละกอนะคะภาษาอีสานเรียกว่าบักหุ่งค่ะ น้อยหน่านะคะภาษาอีสานเรียกว่าบักเขียบค่ะ มะพร้าวนะคะเรียกว่า บักพร้าวค่ะสับปะรดนะคะเรียกว่าบักนัดค่ะ ขนุนนะคะเรียกว่าบักมี่ค่ะละมุดนะคะเรียกว่าบักมุดค่ะ มะม่วงนะคะเรียกว่า บักม่วงค่ะ ข้าวโพดนะคะเรียกว่า ข้าวโพดค่ะ ใบมะกรูดนะคะเรียกว่า ใบบักหูดค่ะ ฟักทองนะคะเรียกว่า บักอึค่ะ แตงกวานะคะเรียกว่า บักแตงค่ะ มะเขือเปราะนะคะเรียกว่า บักเขียคืนค่ะ ขนมจีนนะคะเรียกว่าข้าวปุ้นค่ะ ทัพพีนะคะเรียกว่า สารพีค่ะ ตะกร้านะคะเรียกว่ากะตาค่ะ กะลานะคะเรียกว่ากะโป๋ค่ะ เสื่อนะคะเรียกว่าสาดค่ะ กางเกงนะคะเรียกว่าโส่งค่ะ พระอาทิตย์นะคะเรียกว่าตะเวนค่ะ ดวงจันทร์นะคะเรียกว่า อีเกิ้งค่ะ จิ้งจกนะคะเรียกว่าขี้เกียมค่ะ กิ้งก่านะคะเรียกว่ากระปอมค่ะ ยกตัวอย่างภาษาถิ่นอีสานเพิ่มเติมค่ะ เฮ็ดหยังนะคะ หมายถึงทำอะไรค่ะ อีหลี หมายถึง จริงค่ะ อยากหัวหมายถึง หน้าหัวเราะค่ะ จังไดหมายถึง อย่างไรค่ะ ฮ้อนหมายถึง ร้อนค่ะ ว่าวหมายถึง พูดค่ะ เสี่ยวหมายถึง เพื่อนค่ะ ย้านหมายถึง กลัว ม่วนหมายถึง สนุก ปึกหมายถึง โง่ค่ะ เบิ่งหมายถึง ดู จ้องมอง แม่น หมายถึง ใช่ มัก หมายถึง ชอบ โดน หมายถึง นาน แซ่บ หมายถึง อร่อยค่ะ เซื่อหมายถึง เชื่อ จี่หมายถึง ปิ้ง ย่าง ใจออกหมายถึง ท้อถอย ถอดใจ คึดฮอดหมายถึง คิดถึง ขี้คร้านหมายถึง ขี้เกียจค่ะ ขี่ตั๋วหมายถึงโกหกค่ะ ข้าวงายหมายถึงข้าวมื้อเช้าค่ะ ข้าวสวยหมายถึงข้าวมื้อเที่ยงค่ะ ข้าวแลงหมายถึงข้าวมื้อเย็นค่ะ กะซ่างหมายถึงช่างเถอะค่ะ เด้อหมายถึงนะ จักหน่อยหมายถึง เล็กน้อยค่ะ หมดปีหมายถึง ทั้งปีค่ะ สาวส่ำน้อยหมายถึง สาววัยรุ่นค่ะ คือเก่าหมายถึง เหมือนเดิมค่ะ ข้อยหมายถึง ฉัน ซังหมายถึง เกลียด ย่างหมายถึง เดิน แล่นหมายถึง วิ่ง ส่อยหมายถึง ช่วย จ่อยหมายถึง ผอม ทิ่มหมายถึง ทิ้ง แฮงหมายถึง แรง ไปนำกันหมายถึง ไปด้วยกัน ตาฮักตาแพงหมายถึง น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้คำภาษาถิ่นอีสานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ โดยคุณครูนะคะจะพูดภาษาถิ่นอีสานและให้นักเรียนนะคะ แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานค่ะ เราไปร่วมเล่นเกมกันเลยนะคะ คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ เอาไปถอกทิมโลด แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ว่าอย่างไร จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ เอาไปถอกทิมโลดนะคะ แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ว่า เอาไปเททิ้งเลยค่ะ คำถามข้อที่สองค่ะ ถือดีๆ เดี๋ยวน้ำสิเหี่ย แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ว่าอย่างไรคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ ถือดีๆ เดี๋ยวน้ำสิเหียนะคะ แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ว่า ถือดีๆ เดี๋ยวน้ำหกค่ะ คำถามข้อที่สามค่ะ มืออื้นสังจิฮดต้นไม้ แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ว่าอย่างไร จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ มืออื้นจังสิฮดต้นไม้นะคะ แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ว่า พรุ่งนี้ถึงจะรดน้ำต้นไม้ค่ะ คำถามข้อที่สี่ค่ะ บ่ตั๋วดอก แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ว่าอย่างไร จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ บ่ตั๋วดอกนะคะ แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ว่า ไม่โกหกหรอกค่ะ คำถามข้อที่ห้าค่ะ บ่ไปดอกขี้คร้าน แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ว่าอย่างไร จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ บ่ไปดอกขี้คร้านนะคะ แปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ว่า ไม่ไปหรอกขี้เกียจ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำถามทั้ง ห้า ข้อค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ ให้นักเรียนไปหยิบใบงานวิชาภาษาไทยของคุณครูแอร์ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานะลูกมาเขียนภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ของคำภาษาถิ่นอีสานที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง คำนะคะ คุณครูแอร์ให้เวลาในการทำ สิบ นาทีค่ะ และเดี๋ยวเรานะคะมาฟังเฉลยคำตอบกันค่ะ สำหรับนักเรียนคนใดนะคะ ที่ยังทำใบงานเรื่องภาษาถิ่นอีสานยังไม่เสร็จนะคะ ให้นักเรียนกดหยุดวิดีโอตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ให้เสร็จก่อนค่ะ แล้วค่อยมาฟังเฉลยคำตอบของคุณครูแอร์นะคะ นักเรียนต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองด้วยนะคะ ส่วนนักเรียนคนใดนะคะ ที่ทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปฟังเฉลยคำตอบกันค่ะ ภาษาถิ่นอีสานข้อที่หนึ่งค่ะ คำว่าว่าวนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง พูดค่ะ คำที่สองนะคะ คำว่าจอยนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง ผอมค่ะ คำที่สามนะคะ คำว่าเฮ็ดงาน ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง ทำงานค่ะ คำที่สี่นะคะ คำว่าศาสตร์ ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง เสื่อค่ะคำที่ห้านะคะ คำว่าขี้เกียจ ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง จิ้งจกค่ะ คำที่หกนะคะ คำว่าเกิบ ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง รองเท้าค่ะ คำที่เจ็ดค่ะ คำว่าย่าง ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง เดินค่ะ คำที่แปดนะคะ คำว่าบักฮุง ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง มะละกอค่ะ คำที่เก้านะคะ คำว่าบักสีดา ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง ฝรั่งค่ะ คำที่สิบนะคะ คำว่าคือเก่า ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง เหมือนเดิมค่ะ คำที่สิบเอ็ดนะคะ คำว่าข้าวปุ้น ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง ขนมจีนค่ะ และคำที่สิบสองนะคะ คำว่าฮัก ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หมายถึง รักค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สามารถทำใบงานของคุณครูแอร์ได้ถูกต้องหมดทุกข้อหรือเปล่าคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแอร์ก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของภาษาถิ่นอีสานไว้เพียงแค่นี้ค่ะ และเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของภาษาถิ่นใต้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบเก็บคะแนนวิชาภาษาไทยของคุณครูแอร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะลูกในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ